เราปิดท้ายรายการด้วยกิจกรรมน่าสนใจนะคะ โดยกองกิจการอวกาศแห่งชาติ ร่วมมือกับมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีมหานครค่ะ เปิดตัวโครงการ ACC-Thailand ในการที่จะคัดเลือกเยาวชนแข่งขัน สร้างดาวเทียมเชิงวิศวกรรมนะคะ เพื่อพัฒนาเทคโนโลยีดาวเทียมและอวกาศ มุ่งพลิกโฉมประเทศไทยสู่การเป็นผู้สร้าง ภายใต้กิจกรรมความร่วมมือด้านอวกาศแห่งเอเชียแปซิฟิกค่ะ ดรพรพันธ์ ตันนุกิจ ผู้อำนวยการกองกิจการอวกาศแห่งชาติ สำนักงานคณะกรรมการดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม หรือสดช ก็ได้กล่าวว่า ปัจจุบันเทคโนโลยีดิจิทัลนั้นได้หลอมรวมกับเทคโนโลยีอวกาศมากขึ้น สดช ได้ร่วมมือกับองค์การความร่วมมือด้านอวกาศแห่งเอเชียแปซิฟิก หรือ แอปสโก ถ่ายทอดองค์ความรู้ด้านเทคโนโลยีการออกแบบและสร้างดาวเทียมให้กับบุคลากรของประเทศไทยค่ะ ผ่านโครงการ แอปสโก CubeSat Competition หรือ เอ ซี ซี ซึ่งนี่เป็นโครงการการแข่งขันสร้างดาวเทียมเชิงวิศวกรรม เพื่อให้เยาวชนที่เข้าร่วมโครงการนั้นมีโอกาสได้เรียนรู้ตั้งแต่การออกแบบภารกิจ การออกแบบดาวเทียม จนกระทั่งสามารถสร้างดาวเทียมเชิงวิศวกรรมได้ด้วยตนเอง โดยให้แต่ละประเทศสมาชิกนั้นทำการคัดเลือกทีมเยาวชนเข้าแข่งขัน มีการประเมินผลโดยผู้เชี่ยวชาญระดับนานาชาติ จากนั้นจะมีการคัดเลือกหนึ่งทีมสุดท้ายของแต่ละประเทศสมาชิก เพื่อรับทุนสนับสนุนการสร้างดาวเทียมเชิงวิศวกรรม เป็นจำนวน หนึ่งแสน ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ สาม ล้านบาทนะคะ สำหรับการเปิดตัวโครงการ ACC-Thailand ทางสตช.ได้เสนอให้มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีมหานคร เป็นเจ้าภาพในการขับเคลื่อนโครงการค่ะ
ตอนนี้เศรษฐกิจอวกาศ ใหม่ๆเนี่ยกำลังจะเข้ามาค่ะทางรัฐบาลก็ได้ทำทุกวิถีทางทุกแนวทางทุกมิติในการที่จะผลักดันส่งเสริมให้อุตสาหกรรมอวกาศของประเทศไทยเติบโตนะคะนอกเหนือจากที่ตอนนี้มีจะมีแค่น้อยรายนะคะก็อยากให้มีอุตสาหกรรม เพิ่มมากขึ้นเพื่อที่เกิดการแข่งขันและเกิดสินค้าบริการในรูปแบบใหม่ๆนะคะค่ะเพิ่มมากขึ้นจากเดิมอะค่ะเนื่องจากการหลอมรวมของเทคโนโลยีดิจิทัลกับเทคโนโลยีอวกาศเข้าร่วมกันนะคะค่ะก็น่าจะได้เห็นสินค้าบริการใหม่ๆในอนาคต เร็วๆนี้ค่ะในด้านของอวกาศนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่อง space food หรือว่า อุตสาหกรรมท่องเที่ยวอาจจะไกลนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าน่าจะมีอุตสาหกรรมอวกาศใหม่ๆเกิดขึ้นในอนาคตเหมือนเมื่อก่อนเนี่ยที่ดิจิทัลเข้ามาค่ะก็จะมี Grab มี Uber มี Airbnb อย่างเงี้ยนะคะแล้วก็คาดหวังว่าเศรษฐกิจอวกาศยุคใหม่จะมี สินค้าและบริการนวัตกรรมใหม่ๆเกิดขึ้นในอนาคตโดย ฝีมือของคนไทยค่ะ
ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรพนวีโพไคอุดม อธิการบดีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีมหานครก็บอกว่าแนวโน้มด้านเทคโนโลยีอวกาศที่เกี่ยวข้องกับดาวเทียมในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก ถือว่ามีความก้าวหน้าอย่างมากค่ะ โดยมีแนวโน้มที่จะมุ่งสร้างดาวเทียมขนาดเล็กในวงโคจรต่ำ ซึ่งมีค่าใช้จ่ายไม่สูงมาก ใช้บุคลากรน้อยและใช้เวลาพัฒนาไม่นาน สามารถสร้างดาวเทียมได้จำนวนมากขึ้น แล้วก็สามารถประยุกต์ใช้งานได้หลากหลาย ทั้งงานด้านการทหารและพลเรือน อย่างเช่นงานด้านความมั่นคงหรือบังคับใช้กฎหมาย การจัดการเมืองอัจฉริยะ การเกษตร ความแม่นยำสูง การตรวจติดตามและเฝ้าระวังภัยพิบัติ ไม่ว่าจะเป็นไฟป่าหรือน้ำท่วมก็ได้นะคะ รวมไปถึงเทคโนโลยีในอนาคตอย่างอินเทอร์เน็ตดาวเทียม ที่เป็นการยกระดับการเชื่อมต่อสู่โลกอินเทอร์เน็ตอีกขั้นก็คือสามารถเชื่อมต่อได้ตลอดเวลา แม้ว่าโครงสร้างพื้นฐานของระบบเครือข่ายจะล้มเหลว เท่ากับเป็นการสร้างความมั่นใจและลดความสูญเสียของทั้งภาครัฐและภาคเอกชนด้วยค่ะ
มันเป็นโอกาสที่ไม่กี่ครั้งที่เยาวชนในประเทศไทยเนี่ยสามารถที่จะสร้าง engineering model ได้ ไอ้โมเดลตัวนี้ครับเรามันไม่ได้ไปถึงดาวเทียมที่เราคาดหวังว่ามันจะ launch ขึ้นไปได้ แต่จริงๆแล้วเนี่ย system ทุกอย่างมันจะเหมือนกันหมดเลย เพราะฉะนั้นในการที่ทาง แอปสโก สนับสนุนงบประมาณมาให้นะครับเป็นโอกาสที่ดีมากเลย ทางมหานครแล้วก็ทางผู้เกี่ยวข้องนะครับเราก็ได้คุยกันแล้วว่าแทนที่เราจะกำหนดขอบเขตตัวนะครับอยู่แค่กลุ่มเดียว คือกลุ่มที่ได้ที่หนึ่งตัวแทนระดับประเทศ เรามาร่วมกันทำเป็น Dream Team ขึ้นมา เพื่อขยาย โน้ตฮาวต่างๆ และงบประมาณต่างๆเนี่ยลงไปสู่ บุคลากรทางด้านนี้ได้ เพราะฉะนั้นนะครับผมถือว่าโครงการนี้เป็นโครงการที่ดี มันจะเป็นโครงการที่เป็นก้าวกระโดดเลย ที่ทำให้บุคลากรที่เริ่มตั้งแต่เด็กนักศึกษานะครับได้ก้าวเข้ามาสู่ในวงการนี้ได้อย่างรวดเร็วครับ
ส่วนดรพรเทพนวกิจกนก ผู้อำนวยการสำนักบริหารโครงการ ที ออส สอง สำนักพัฒนาเทคโนโลยีอวกาศ และภูมิสารสนเทศ หรือ จิสด้า ก็ได้ให้ข้อมูลว่าเทคโนโลยีด้านอวกาศในประเทศไทย ขณะนี้นะคะทาง จิสด้า ได้ดำเนินโครงการดาวเทียม ที ออส สอง แล้ว เราสร้างดาวเทียมเสร็จ สอง ดวงค่ะ ถือเป็นก้าวสำคัญของเทคโนโลยีอวกาศ แล้วอยู่ระหว่างการพิจารณาโครงการดาวเทียม ที ออส สาม ต่อเนื่องไปอีกโดยมีภารกิจในการสำรวจทรัพยากรธรรมชาติให้มีความละเอียดแม่นยำมากขึ้น สำหรับโครงสร้างดาวเทียมขนาดเล็ก หรือดาวเทียมเชิงวิศวกรรม ประเทศไทยนั้นถือว่ามีความพร้อมนะคะ และถือเป็นโอกาสที่จะยกระดับเทคโนโลยีนี้เกิดขึ้นในประเทศไทย โดยมีการตั้งเป้าให้เป็นอันดับหนึ่งในระดับภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ค่ะ ทั้งนี้ทั้งสดช.แล้วก็มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีมหานคร รวมถึงผู้เชี่ยวชาญจากทุกภาคส่วนในแวดวงเทคโนโลยีดาวเทียมและอวกาศ ล้วนคาดหวังว่าภารกิจของโครงการ เอ ซี ซี และ ACC-Thailand จะถือเป็นฟันเฟืองในการขับเคลื่อนและพลิกโฉมประเทศไทย จากผู้ซื้อสู่ผู้สร้างดาวเทียม ที่ไม่ได้เป็นแค่ดาวเทียมวิจัยทดลอง แต่ว่าอาจจะเป็นดาวเทียมเชิงพาณิชย์ โดยฝีมือคนไทย และส่งเสริมเศรษฐกิจอวกาศยุคใหม่ในอนาคต เพื่อการพัฒนาประเทศอย่างยั่งยืนในระยะยาวนั่นเองค่ะ
อ๋อแน่นอนครับตอนนี้เรามีเรามีความพร้อมนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตัวบุคลากรเองนะครับ infrastructure แล้วก็ในส่วนของภาครัฐเองนะครับเราก็มีนโยบายที่จะที่จะ สนับสนุนเรื่องของเทคโนโลยีอันนี้ให้เกิดขึ้นภายในประเทศนะครับเพราะเราคิดว่าเทคโนโลยีอวกาศเนี่ย มันคือโอกาสของประเทศครับในเรื่องของเราที่ที่เราจะยกระดับนะครับเรื่องของเทคโนโลยีให้เกิดขึ้นภายในประเทศครับ